นั่ง
นั่งรอ
นั่งก่อน
นั่งรอ
นั่งรอก่อนอ่ะขอมือ ขอมือ นั่งรอก่อน
ก็เมื่อกี้มันให้แล้วไง
นั่งรอก่อนอ่ะ อ่ะขอมือก่อน ขอมือ อ่า
เออ
กินได้
ใครเนาะเก่งที่สุดในชามโยกเย้ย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 
เอ อ
อืม อืม ขอเลือกก่อนนะแม่ แม่ใจเย็นๆนะ ขอเลยเลือกก่อนนะ อืมโอ้ย
เดี๋ยวก็ทิ่มตาย
หอมที่ชูหอมจุงเบย โอ้ย แงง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 
พ่อจะเดินเข้ามาใกล้ก็ถ่ายวิดีโอไว้
แงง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 
นั่งเฉย
แงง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 
อย่ายกให้ออกแก
แงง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 
นั่ง เดี๋ยวทิ่มตา
แงง
อ่ะ
อืม อร่อยงำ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 
ดูที่ง่ายๆก็ไม่กินจะกินที่ยาก
อะแงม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 
ๆดู
อ่ะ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 เอาหนูตีลังกากินเลยไหมลูกอืม
เอานี้เอาเอาจับให้ใหม่ แยกให้อ่ะอ่ะอ่ะให้ถูกใจ อันไหนวะอ่ะ อ่ะ
อืม
ดู
อืม
ให้มันต้องแน่นขอกินวะ
เลือกเลือกใบ อ่ะเนี่ยสวยอ่ะอ่ะอ่ะ
อืม อืม
เออเออ สวยสวยกับลูกไก่หอยแครง อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
โอ้ย
กาหอยแครง
เรื่องเยอะจัง
อ่ะ
ปวดฉี่
อ่ะไปแล้ว
งานเข้าแล้ว ตัวใหญ่ด้วย อืม อืม เฮ้ย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ ที่มีตุ๊กแกเข้าในบ้าน โอ้ย ดูมันขยับขา ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ นี่ ตอนแรกมันอยู่หน้าห้องตรงนี้ นี่ ย้าย มันย้าย เฮ้ย